สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนกามื้อนี้บอสดีที่พาทุกคน มาเลาะชมบรรยากาศที่คือเก่าเนาะ อยู่ที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์เนาะทุกคนถึงจะพาทุกคนย่างชมบรรยากาศตอนกลางคืน นะ ก็คือทริปก่อนหน้านี้ที่บอสตีมาเนาะอาจจะเป็นกลางวัน อาจจะเป็นกลางเว้นเนาะทุกคนซึ่งว่าบอสตีก็อยากนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่า มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของกลางคืนเนาะทุกคนอันนั้นเป็นมุมของกลางวันมื้อนี้เป็นมุมของกลางคืนเนาะทุกคนไปตามไปเบิ่งนำกัน เนี่ยเนาะก็อู้เมืองไทย แบบสามารถย่างเล่นแบบสบายๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเสาหลอดไฟไหมเลยบ่ทันได้แกะแบบ บ่ทันได้เอาซีลยางออกเลย นะ ตอนนี้บอสตี้ก็อยู่ที่สถานีสองนนทรีเนาะทุกคน นะ
บาง
ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าเดินน่าชมเนาะทุกคน นักท่องเที่ยวหรือว่าต่างชาติก็มาย่างเล่นแบบชิวๆเลย ย่างเล่นแบบเขาอะไรแล้วแบบสบายใจเฉิบอ่ะ คุณเนาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นย่างก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ คือมาเที่ยวแบบ ได้อย่างอิสระแล้วก็สบายใจเลยพี่น้อง นะ ก็เป็นสิ่งที่ เปิดในเราบ่งบอกว่าเมืองไทย ปลอดภัยเนาะทุกคน นะ อาจจะมีการชิงทรัพย์โน่นนี่นั่นบ้างแต่ว่า เออมาจากไหนโดยรวมแล้วเมืองไทยก็ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะก็สังเกตเบิ่งเลยทุกคนก็มาเที่ยวแบบสบายๆ นะ สำหรับคนแบบมักเที่ยวกลางคืนนะ อย่างท่านี้ก็จะเป็น ร้านอาหารร้านกาแฟ ให้แบบคอยบริการนักท่องเที่ยวเลยนะทุกคน นะ ยอดเลย นะ ม่วนพี่น้อง มาย่างไทยเนี่ยรู้สึกว่า มัน สิว่าจั่งใดมันมีความแบบ กลิ่นอายของความเจริญนะพี่น้อง นึกออกปะ เห็นบ่ผู้คนแบบนั่งเล่นชิลๆสบายๆ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนาะเฮ็ดให้ ต่างชาติแบบ หลงใหลขนาดนี้นะ ถือว่าเก่งเลยพี่น้อง แล้วก็มีความแบบเอาใจใส่นักท่องเที่ยวเนาะ ซึ่งบ่แปลกใจเลยที่นักท่องเที่ยวเพิ่นแบบ รู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับเขาเนาะเขาก็เลยอยากมาเที่ยว นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีเด้อทุกคน มื้อนี้ก็พาทุกคนย่าง เที่ยวเล่นกลางคืนเนาะ ไปเลยทุกคนฝากทุกคนเห็นนั่นแม่นตึก มหานครนะพี่น้อง เป็นตึกมหานคร เดี๋ยวบ่าวชาตรีสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่ง แลนด์มาร์คเนาะทุกคนของช่องนนทรีเนาะ ช่องนนทรี เพราะว่าหลายๆเที่ยวหลายๆครั้งที่บ่าวชาตรีมาบ่าวชาตรีก็บ่ได้มาถ่ายกลางคืนจักเทื่อเนาะ มีแต่มาเป็นกลางวันกลางเว็น นั่นแหละมันก็เลยแบบ ก็เลยเกิดว่าสิให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันในเวลากลางคืนเนาะ บ่าวชาตรีก็ ต้องใช้คำว่าเพิ่งมาเห็นตอนกลางคืนก็เลยก็ว่าได้เนาะ เพิ่งมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งก็ว่าได้เนาะ เอาที่จริงส่วนใหญ่แล้วบ่าวชาตรีมักจะมาเป็นกลางเว็น นะ สุดยอดเมืองไทยเนาะ เที่ยวก็รู้สึกแบบปลอดภัยสบายใจเนาะ อันนี้ก็เป็นแยกเขาเอิ้นหยัง จำบ่ได้จักแยกหยัง นะ นี่เลยพี่น้อง ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่งเนาะทุกคนที่ว่าสวยงาม เลยทีเดียวเนาะเพราะว่า เพื่อนอะไรวะ เป็นแลนด์มาร์คของสองนนทรีเลยก็ว่าได้เนาะที่ทุกคนเห็นนี่ สวยงามขนาดเลยโอ้บางสตีถึงมาเห็นกลางคืนเด้อ สุขใจขนาดที่ได้มา ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความเจริญที่ บาสตีได้สัมผัสเนาะ และก็ไปมาก็สัมผัสได้ว่าเมืองไทยแบบ น่าอยู่ส่ำใดอ่ะน่าเที่ยวน่าชมเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวบาสตีจะพาทุกคนย่างชมแบบหลายๆมุมเนาะอะไรก็จะเห็นแบบมุมตึกอีกฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวบาสตีให้ทุกคนเบิ่ง background มุมตึกอีกฝั่งนี้เนาะโดยบาสตีสิย่างไปยืนแต่ละมุมให้ทุกคนได้เบิ่งว่า นะมัน สวยงามสุดยอด นะ บ่น่าเชื่อเลยว่า เมืองไทย กรุงเทพมหานครกลางคืนที่สวยงามขนาดนี้พี่น้อง นี่เลย สุดของที่สุด ที่สุดของที่สุดเลยพี่น้อง ฟ้าช่วงงามเด้พี่น้องเอ้ย ประทับใจแฮง บาวซาตีเชื่อว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มาเที่ยวเมืองไทย กะสิมีความรู้สึกคือกันกับบาวซาตีกะเป็นได้เนาะทุกคน เดี๋ยวบาวซาตีจะไปยืนอีกมุมนั้นเนาะ ซึ่งจะถ่ายมาให้ทุกคนได้เห็นเนาะ สวยงามเด้ อันนี้ก็เป็นรถBRT เนาะทุกคนเป็นรถด่วนพิเศษเนาะ สามารถนั่งไปได้ก็อารมณ์เป็นรถบัสเลย นี่เลย นี่บ่เขาว่าน้ำใสไฟสว่างของจริง ประเทศไทย นี่ก็จะเป็น background ที่ว่าเห็นตึกนะทุกคนแต่ตึกเนี่ยอาจจะบ่ได้เปิดไฟ <laughs> นะแต่ก็เป็นมุม สวยงามโอ้ย สวยงามหลาย ครับ นะ ก็มุมนี่พี่น้อง ตัวมุมแห่งความเจริญเลยนะ บ่าวชาตรีอยากจะบอกว่าบ่าวชาตรีบ่ได้อวยพี่น้อง ให้ทุกคนมาเบิ่งโดยตาตัวเองเนาะ ถ้าคนใดว่า โอ้ อวยเกินไป จั่งซั้นจั่งซี้นะ โอเค กะให้ทุกคนมาเบิ่งโดยตาเจ้าของเองเนาะ โอ้ย คักหลาย กว้างขวางขนาดเลยเมืองไทยนะทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็จะขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวชาตรีนำแน่นะ คลิปหน้าสิพาทุกคนไปเบิ่งบ่อนใดก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ กดติดตามไว้นะ เพราะว่า เอาง่ายๆ ก็คือสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศกลางคืนเนาะ อาจจะเป็นที่เก่าบ้างเนาะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นที่เก่าบ้าง แต่ว่าสิพาไปกลางคืนเนาะทุกคน อาจจะแบบว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นหลายๆ มุมเนาะ เพราะว่าเป็นมุมกลางคืน มุมกลางเว็นเห็นแล้ว แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งมุมกลางคืนนะทุกคน เอาละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไปละ บ๊ายบาย